สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไป
ยังคงมีรักแท้ เป็นแสงนำไป ในคืนที่ หลงทาง
ที่หยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินให้กับมัน กับทุกความผิดพลั้ง เตือนตัวเองให้เราเข้าใจ ชีวิต คนต่อไป คือใจเราทนไหว ชีวิต ของ เราจะทำให้มีความหมายในคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไป ในคืนที่โลก ทางและที่ที่ความหวังนั้น เพราะเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายเพราะที่ปลายท้องฟ้า มีแสงนำไป จะไปจนถึงแสงสุดท้าย ในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกว่าหัวใจ ภาวนากับความวิ่งหนี ขอให้รักยังคุ้มคร ขอประทานพระอนุญาต ดำเนินการแสดงโดยการใช้คำสามัญควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห ใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อยไหม
ค่ะเข้าใกล้ๆกันหน่อย
ใกล้ๆกันหน่อย
มาแน่นวันนี้
ครับรู้ทุกคนตื่นเต้นไหมครับวันนี้นะฮะ
ตื่นเต้นมากครับ
ค่ะ
นะครับทั้งพวกเราแล้วก็คนดูทุกท่านวันนี้ตื่นเต้นไหมครับผม
ครับผม
ตื่นเต้นโอ้เสียงเบามาก
กรี๊ดได้ครับกรี๊ดได้
เอาขอเสียงคนใจบุญหน่อยได้ไหมจ๊ะ วันนี้มาตั้งแต่นี้นะครับ
ถูกต้องครับผม
นะครับมีความสุขด้วยกันนะฮะวันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลย
ครับ
ครับผมก็ถือว่าได้มามีโอกาสมาทำบุญร่วมกันในวันนี้ใช่ครับผมให้กับผู้ยากไร้แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสทุกคนในวันนี้
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับผมฮะ
ถือว่าวันนี้มาแน่นนะ
มาแน่น
มาแน่นนะ
หมายถึง
คนดูด้วยแล้วเราแต่งตัวแน่นด้วย นะครับโดยเฉพาะโดมให้จะแน่นเป็นพิเศษ
ครับผม
เริ่มแล้วเหรอ
อ๋อกระดุมแน่นแล้ว
ก็ใครเก็บกระดุมพี่โดมได้ก็เอามาคืนด้วยนะฮะ
น้องร้องอยู่น้องร้องอยู่อาจจะกระเด็นลงไปโดนหน้าใคร
ไม่มี safety ไปแล้ว
safety ไปแล้ว
ครับดีงามมาก
ว่าแต่ว่าวันนี้นะครับบนเวทีนะฮะ อะไรเอ่ยแปลกที่สุด
อะไรครับ
ครับ
อ๋อ อะไรฮะ อ๋อใช่ นี่ก็ลืมนึกไปเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ขอบอกเลยนะขอบอกเลยครับว่า
ครับ
วันนี้บนเวทีพี่แก้มสวยที่สุดครับ
ใช่
เฮ้ยอันนี้พูดถูกนะ
ใช่ใช่
เพราะมีผู้หญิงอยู่คนเดียว
ถูกต้อง
สวยภูมิใจพี่ภูมิใจ
ถูกใจ
ภูมิใจไง
ดีครับ
แต่เมื่อกี้ที่เต้พูดพี่เริ่มรู้สึกว่าไม่เต้เต้อยากมีเรื่องกับพี่แล้ว
ไม่คือผมก็ชื่นชมพี่สาวผมไง
เฮ้ยงั้นเต้ทำดีแล้ว
ครับผม
ครับผม
โล่งฮะ
เปลี่ยนเร็ว
วันนี้มีป้ายไฟด้วยนะครับผมด้านบนขอบคุณป้ายไฟทุกป้ายเลย
เดี๋ยวเราทักทายแฟนคลับก่อนดีไหมฮะครับผมสวัสดีกันนภัทรครับผม
แฟนคลับพี่กันนะฮะ
ฝั่งนี้สวัสดีท่านอิสริยะครับผม
นี่ไง
เอาคุณไล่ให้หมดนะคุณไล่ให้หมดนะ
สวัสดีซีดีครับผม ซีดีดูกระจายนะกระจาย สวัสดีจารุวัฒน์ชีวรามครับผม ตรงนี้บ้างสวัสดีแก้มครับผม แฟนของพี่แก้มน่ารักมาก
ผมว่าเขาต้องเอาของเขาปิดท้าย
ถูกต้องครับนี่ก็แน่นซะแล้วไง ชอบของผมอยู่ข้างล่างของผมอยู่ข้างล่างไงสวัสดีแกงส้มครับผมแกงส้มอยู่ไหนนะ สวัสดีจ้าตุมตาม สวัสดีครับเต้ครับสวัสดีครับผม
ผมเดาไม่ผิดจริงๆเล่นใหญ่
เล่นใหญ่
เดี๋ยวคุณขาดไปสักใครไปสักคนหรือเปล่า
สวัสดีแฟนคลับพี่อาร์มด้วยนะทุกคน
คนนี้ถือว่า เขามาแบบพิเศษมาก
พิเศษครับ
มาเพื่อวันนี้เลยนะ
วันนี้เปิดตัวเลยครับเป็นเดอะสตาร์13นะ
พอได้นะพี่นะผมว่าพอได้อยู่
ส่งไปสมัครมาเลย
คุณสอนก็เจ๋งอยู่แล้วผมติดตามผลงานคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
นะครับผมโร musical ชอบมาก
ใช่ครับแล้วก็พี่ก็ขายน้ำผลไม้เลยนะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ไปเล่นข้างนอกลูก
ถามจริงๆแฟนคลับทักไปได้ยังไงเนี่ยแบบนี้นะฮะ
เอาล่ะวันนี้ก็
ขอบคุณกันมากครับผม
คุยกันแบบหอมปากหอมคอพอ
ครับ
ครับวันนี้เรามีโชว์พิเศษมาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแต่ว่าใครจะเริ่มก่อนดี
คงต้องเป็น
ผมว่าเริ่มจากสายหล่อก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเขาพูดเดี๋ยว อันนี้คือก้าวไปที่จะเอ่ยชื่อคนต่อคนที่จะเล่นต่อไป
จะเอ่ยชื่อตัวเองนะครับ
โอ้โห
คนแรกครับผมขอยกเวทีนี้ให้กับกันนภัทรครับผม
ครับผมเชิญนะเชิญนะ
สวัสดีครับ ขอกำลังใจอีกสักครั้งได้ไหมครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมากวันนี้ก็ ตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตการกุศลในวันนี้นะครับแล้วก็ วันนี้มีเพลงมาฝากครับเพลงแรกเป็นเพลงที่ ผมเชื่อว่าทุกๆคนณที่นี้นะครับน่าจะเคยฟังกันแล้วก็ โดยเฉพาะวัยรุ่นทั้งหลายนะครับดนตรีขึ้นมาเนี่ยต้องร้องตามได้แน่นอนเรือนแพครับ
เรือนแพ สุขจริง อิงกระสา ธารา รินระงมลมพลิ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวนยวนยี สุดที่จะพันนา เรือนแพ ล่องลอย คอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมา จากดาราแหล่งสวรรค์ วิมานน้อย ลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ ยังไม่จบ
ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม
เรือนแพ ล่องลอย คอยความรักนางมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมา จากดาราแหล่งสวรรค์ วิมานน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือนแพ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณจ้าจ้าจ้า รู้แล้วว่าน่ารักครับผม <laughs> นะครับก็ เป็นเพลงจากละครเรื่องเรือนแพนะครับมีใครทันดูไหมฮะเรือนแพน่าจะเป็นเวอร์ชันเก่าๆนะฮะเวอร์ชันใหม่น่าจะไม่ได้ทันกันแต่ว่าเวอร์ชันที่ผมร้องเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ผมเล่นกับ พี่โตโน่แล้วก็พี่สนด้วยนะครับแต่ว่ามีละครอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมได้มีโอกาสเล่นละครเรื่องนี้แล้วก็ได้มีโอกาส ร้องเพลงประกอบละครอีกหนึ่งเพลง มีใครดูบัลลังก์เมฆไหมครับ โอ้ดู ผมเล่นเป็นใครฮะ ปรกสั้นๆพอนะครับผมไม่ต้องรากยาวนะฮะ ปรกนะฮะก็เป็นลูกที่นายแม่ไม่รักนะครับเป็นลูกที่นายแม่รักน้อยที่สุดนะครับแต่ไม่รู้ว่าณที่นี้จะมีคนที่ รักผมบ้างไหมนะฮะนี่ฮะ มีใช่ไหมครับผมฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมขอร้องเพลงนี้ให้กับทุกคนนะครับผมคนไม่สำคัญนะฮะ
แม้ไม่ใช่คนโปรดอย่างคนอื่นเขา แม้จะดู ว่างเปล่า ในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน พร้อมกันว่าไม่ว่าเป็นที่เท่าไร น่ารักที่สุด เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี ใครที่ มีความสุขตอนนี้นะครับผมขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับทุกบทเพลงวันนี้นะฮะกับทุกศิลปินในวันนี้นะครับผมขอให้ทุกคนได้อิ่มบุญกลับบ้านไปด้วยกันนะจ๊ะ ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน พร้อมๆกันดังๆไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่ คนดี รักฉันบ้างหรือเปล่า คนดี
ขอบคุณมากครับผม คนไม่สำคัญ รักผมนะฮะรักทุกคนเหมือนกันนะครับก็ วันนี้ก็ร้องเพลงช้ามาหลายเพลงแล้วนะครับผมอยากขยับจังหวะขึ้นมาบ้างสักหน่อยไหมเอาไหม แหมเหมือนแบบ เหมือนอยากจะมาลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเพลงขึ้นมาไม่เต้นด้วยกันนะ เดี๋ยวพี่ฮั่นแกงส้มมานะครับผมต้องลุกขึ้นเต้นกับเขานะฮะโอเคไหมฮะ วันนี้เรามีครบทุกสายเลยนะทั้งสายแดนนะครับสาย แนวร็อกก็มีนะครับผมแนว พ่นไฟพี่แก้มนะดูตัวเขาดิพ่นไฟนะครับ ไม่ผมขาวมาก ไม่ขาวหรอกแต่ว่าหมายถึงว่าการร้องไงรูปแบบการร้องแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่บนสายหล่อก่อนแล้วกันนะครับผมให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเอ้ยได้เพลิดเพลินเพลินใจไปกับคนที่แบบเฮ้ยร้องเพลงไปก็หน้าตาน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยนะ ขอบคุณที่ไม่เห็นด้วยนะครับผม เอาล่ะเพลงต่อไป มาขยับจังหวะขึ้นมาสักหน่อยดีกว่าเพลงนี้ครับผมแพ้ทาง มอบให้กับคนน่ารักทุกคนในวันนี้ ลุกขึ้นมาเฮ้เฮ้เฮ้ ใครยกมือสูงขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขอให้สวยๆตลอดคน
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกครั้งที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะตาย อยู่แล้วก็เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนอย่าน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ โอ้ รีบหน่อยได้ไหม Thank you หน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูมาวัดสักตัว ก็ไม่กล้าเอ่ย ออกมา ก็เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่ว่าไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้ แต่พูดตรงๆใจมันตะโกนว่า พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงตกหลุมรักเธอฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่ว่าไม่กินไม่นอนน่ารักมากอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายอีกรอบหนึ่งมาฉันแพ้ทาง คนอย่างเธอมันเอาแต่ว่าไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้ ขอบคุณครับ